มาดูข้อมูลของทั้งคู่ครับ21กับ31ครับต่างกัน10ปีครับเอาฝรั่งเศสดีเหนือกว่าพอสมควรครับเดินเข้าใส่เลยครับ จูเลียนี่อาชีพเสริมเธอนี่เป็นนางแบบด้วยนะครับ
พี่หน้าครับแห่เดินโนยหน้าเลยทีเดียวแต่ว่าฝีมือมวยก็โอ้โหไม่ธรรมดานะครับไม่งั้นไม่สามารถขึ้นมาชกได้เลยครับ จุดเด่นของซินดี้นี่ก็คือ ผมของเธอเลยครับ จะเป็นสีชมพูสีม่วงม่วงครับนี่คือสไตล์ของเธอนี่คือเอกลักษณ์ของเธอครับ
โอ้โหถ้าวงในนี่ดูป้ายหน้าครับดูซินดี้ครับ แต่จูเลียนี่ก็มีพี่สาวเป็นนักมวยเหมือนกันนะครับ ชื่อว่าจูลี่ครับ จูลี่อัลเวสครับโอ้โหนั่นนี่ก็อันตรายเหมือนกันครับ
ก็เป็นครอบครัวตระกูลมวยครับเก่งทั้งคู่
ปัจจุบันก็ปักหลักอยู่เมืองไทยทั้งคู่นี่ครับต่อยมวยไทยเป็นหลักเป็นอาชีพหลักเลยครับ โอ้แข้งซ้ายหน้าดีครับซินดี้โอ้แต่มีหมัดของจูเลียเหมือนกันครับ
โอ้พยายามจะปักศอกนะครับ จูเลียแต่ว่ายังโดนไม่จัง เดินเข้าหาตลอดนะครับซินดี้ ถีบยันไว้แต่ว่าจูเลียนี่ยังนิ่งครับ
โอ้ซินดี้นี่เป็นประเภท เล็กดีรถโตครับสาวคนนี้นี่คว้าแชมป์ในยุโรปมาแล้วหลายรายการนะครับ โอ้ตัดลำตัวสวยครับซินดี้ โอ
โอ้โห
้ ย ชักจะเริ่มเข้าเป้ามากขึ้นแล้วล่ะครับอาวุธของซินดี้
แต่ว่าจูเลียก็พยายามออกอาวุธนะครับไม่อยากให้ซินดี้เข้ามาวงในครับประกบวงในได้แล้วคว้าคอมากดมาป้ายหน้าตีได้ไหม ตีไปได้ทีหนึ่งครับ
ขณะที่จูเลียเนี่ยครับ พยายามจะอาศัยความสูงยาวกว่าครับ
ดูแล้วอาวุธความหนักหน่วงนี่เป็นของซินดี้เลยครับ
โอ้ จูเลียยัง ขาดขาดเกินเกินครับ
โดนหัวพับนอกไปครับ ถีบยันไว้ครับจูเลีย
โอ้โหแกใส่หมวกกันน็อกเข้ามาจะปักศอกครับจูเลีย
ยังห่างเป็นวาเลยครับ
ซินดี้รู้ทัน
ดูเหมือนว่าซินดี้นี่จะไม่กลัวอาวุธของจูเลียแล้วเลยครับ แค่หาจังหวะเข้าไปทำให้ได้แค่นั้นเองครับ ต่อยซ้ายขวาเข้าหน้ายับซ้าย โอ้โหแทงเข่าดีครับจูเลีย สูงกว่ายาวกว่าต
ซินดี้นี่ครับของจริงอยู่อย่างนี้ครับซินดี้บอก
ี
เขาออกอาวุธกันตลอดเวลาครับดูครับ สาวใส่กันเลยครับ
ความเร็วพอกันนะครับแต่จังหวะของซินดี้นี่ดูเหมือนว่าจะดีกว่าครับ โอกาสสูงๆครับถีบยันไว้ครับซินดี้ หาจังหวะงัดศอก้ดีครับ
โอ ย โอ้อาวุธมวยไทยนี่หลากหลายครับสำหรับซินดี้ซิเวสเตครับ ขณะที่จูเลียนี่ดูช้าไปครับ
โอ้เริ่มจะจับจังหวะได้แล้วครับซินดี้ครับ
โอ้ จูเลียครับ โอ้ยังไม่ได้อาศัย ช่วงยาวกว่าให้เป็นประโยชน์เท่าไหร่ครับ
ถีบซ้ายยันไว้ครับโอ้แข้งขวาดีครับ จูเลีย โอ้เหมือนจะมีเลือดหรือเปล่าครับบริเวณขมับซ้ายของซินดี้ครับ ยังเห็นไม่ชัดว่าเป็นสีผมหรือว่าเป็นเลือดครับ
แหมไม่แน่ใจมั้ยอาจจะเป็นศอกของจูเลียครับ โอ้
ดูครับแกก็ฟันแหลกจริงๆครับจูเลีย
แม่พยายามจะ อาศัยแขนที่ยาวเนี่ยครับปักศอกครับแต่มันยังไม่โดนจะครับ
โอ้โหเลือดแน่นอนครับบริเวณใบหน้าของซินดี้ครับ ก็บอกโอ้บัดขวาดีครับเต็ม
โอ้ยไม้คู่ครับ โอ้ซินดี้เดินเข้าใส่แล้วล่ะครับ แข้งขวาตามด้วยหมัดซ้ายแข้งซ้าย โอ้ จูเลียดู จะโรยๆไปครับ
โอ้ดูครับเตะสะสมไปเรื่อยๆครับซินดี้เตะครับเตะซ้ายเตะซ้าย โอ้โหดูครับวนเตะเป็นว่าเล่นเลยครับวนออกทางซ้ายมือของตัวเอง กดลงมาตี โอ้โหช้าลงไปเห็นได้ชัดเลยครับจูเลีย
นั่นแหละครับอยู่ด้านล่างนะคือพี่สาวของเธอครับ <laughs> โอ้ยเลือดครับ
แม่ก็น่าจะโดนศอกในช่วงต้นๆเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าซินดี้นี่จะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้หมดแล้วเลยครับ
โอ้หมัดขวาตามด้วยแข้งซ้ายนี่ทีเด็ดเลยครับเนี่ยครับ สลับเป็นซ้ายตามด้วยแข้งขวาอ่ะแข้งซ้าย
โดนเยอะแล้วก็จะโรยลงไปเองเลยนะครับจูเลีย
หมดหรือเปล่าครับ
สับไปที่พับนอกแข้งซ้ายก็เข้าลำตัวครับขวาก็เตะไปที่พับนอก วันนี้สู้กันในรูปแบบของมวยรอบนะครับโอ้โห รสชาตินี้ดูเด็ดเผ็ดมันครับ
โอ้
โอ้แข้งซ้ายเข้าเต็มๆอ่ะกัดฟันเดินนะครับจูเลีย
โดน โอ้จะตีเข่าโอ้ดูแกรัดเชือกครับแม่
รัดคอได้นะครับแต่ว่าห้ามรัดเชือกนะครับ
โอ้เอาทุกวิถีทางแล้วล่ะครับจูเลียครับ เตะลูดิกโดนสิครับ
โอ้จะกลายเป็นว่าเดินมาโดนหรือเปล่าครับก็คงรู้นะครับว่ายก2ตัวเองนี่เสียครับ
บวกแล้วอ่ะ จูเลียเดินบวกแล้วครับไม่สนแล้วครับ โอ้โดนซ้ายของซินดี้จับเพ
เฮ้ โอ้ไอที่หมดอยู่แล้วก็อาจจะเรี่ยวแรงไม่ค่อยจะเหลือเลยนะครับ
โอ้โหดูครับกว่าจะยันตัวลุกขึ้นมาครับจูเลีย
ช้าลงไปเลยครับคิดได้ทำไม่ได้ครับ
โอ
ต้
ยี แม่ไปเหนียวเชือกครับ ไม่ได้ครับกรรมการเห็นครับ
โอ้ในขณะที่ซินดี้นี่ยังคึกคักสดใสสู้ซ่าอยู่ตลอดเวลาครับ หาจังหวะหาช่องทางในการออกอาวุธอยู่ตลอด แข่งซ้ายมาอีกแล้วปักศอกไม่โดนครับ
โอ้โหแกจะเน้นปักศอกให้ได้ครับจูเลีย โอ้อ้าวไม่ปล่อยอีกต่างหากครับ โดนทีบ โดนตบซ้าย จิ้มซ้ายรัดมาตีได้ไหม
โอ้โหดูเหมือนว่าอึดอัดครับตอนนี้ซินดี้พาไปเที่ยวไหนไปหมดเลยนะครับ
เอาแยกสิคะ <laughs> โอ้ดูท่าเดินจูเลียสิครับ
แหมสะงอสะแงะเหลือเกินครับ แต่ก็ต้องชมนะครับความใจสู้เลยครับจูเลียครับยังเดินเข้าหา
โอ
เจอแข้งข้วาของซินดี้
รัดมาตีได้ไหมซินดี้รัดเอาไว้รัดเอาไว้รัดเอาไว้ครับ ก็ยังตีไม่ได้ครับ
และนี่ก็คือทีเด็ดของซินดี้เลยครับ จังหวะก่อจังหวะรัด ไม่เข็ดก็เดินเข้ามาครับจูเลียครับ
โอ
หวดซ้าย้เต็มๆ
ย จูลี่ จับมาพลิกมาตีได้อีกทีนึงครับป้ายหน้าโอ้ยดูป้ายหน้าคอแทบหักอะครับ
ป้ายทีนี้ป้ายมิดซะด้วยนะครับ ถีบยันด้วยครับไม่ยอมให้เข้ามาตบฮุกซ้าย
โอ้ยโดนซ้ายอีก ทีอีก แล้วก็เป็นสาวฝรั่งเศสครับซินดี้ซิเวสเตรครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับโอ้โหแหมถือว่าสมศักดิ์ศรีครับคู่นี้